It is yeah, yeah. I want to see this. Okay. Yeah, it's got a bar here. Not actually has a doesn't have a lot of action in it.
อือฮึ ช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันหน้าฝนก็ได้นะคะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว
This is a
ตรงนี้ก็
archive room kitchen.
ครัวปะการัง
This, this is closed.
ตรงนี้เคยเป็นร้านอาหารเด้อพี่น้อง
We've been out
ครัวปะการัง ปิดคือกัน โอ้ โควิดนี่ก็ยังมีผลกระทบกับการท่องเที่ยวอยู่เด้อพี่น้อง โควิดนี่ก็ยังมีอยู่แถบปราณบุรีสามร้อยยอดนี่ก็ เศรษฐกิจก็ยังซบเซาอยู่เด้อพี่น้อง บ่ยังได้มีนักท่องเที่ยวหลายปานใด แต่ว่าทางหัวหินนี่ นักท่องเที่ยวหลายอยู่พู้นนะภูเขาทางนั้นงามบ่พี่น้องภูเขางามงามสิพาย่างรอบเมืองเด้อนี่ รอบเมือง ตรงนี้หาดสามร้อยยอด เงียบสงบเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ว่า ต้องการมาพักแบบว่า เงียบเงียบสงบสงบเนาะไม่ไม่ไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวายค่ะ
Apartments for rent.
เนี่ยร้านอาหารตรงนี้ก็ Blue Sky Apartment เอา แล้วก็อาหารทะเลสด บ้านพักป้าตุ๊ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ค่ะมานั่งกินอาหารอยู่นี่ ริมทะเลชิลๆนะคะ มีที่ให้นั่งด้วย บรรยากาศเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบความเงียบๆนะคะ สงบสงบไม่วุ่นวาย ที่ สามร้อยยอดนี่เหมาะเลยนะคะ เงียบเงียบสงบสงบอยู่ท่ามกลางบรรยากาศทะเลพี่น้องภูเขา ลายล้อมไปด้วยภูเขา วันนี้สิย่างไปหม่องที่ว่า มันมีเป็น ตลาดสดเด้อตลาดสดยามมื้อแลง พี่น้อง มานั่งกิน ข้าว
Oh, here's a little store.
อ่าฮะ ตรงนี้เป็น
Just, go, just, I just want, I don't want to go in. I just want to check it out.
มินิมาร์ทอยู่ตรงนี้ โดน มินิมาร์ทปะนี้ เอาสิย่างไปตรงสุดหาดเบิ่งเด้อว่ามันสิมีหยัง
Well, it is open.
ย่างไปสุดหาดเบิ่ง
So that's good to know with the water,
บุ้ย ยามมื้อแลงนี่พุ่นน่ะ พี่น้อง
we have a little store.
เรือประมงจอดอยู่พุ่นน่ะจอดจอดรออยู่บัดนี้ยามมื้อแลงก็สิออกไปหาปลาเด้อคือสิงามเนาะแสงไฟคือสิงามเด้อยามมื้อแลงเรือประมงออกไปหาปลา ย่างเล่นชายหาดก็นะ บ่มีหมู่ไปย่างเล่นนำ เงียบอยู่เด้อนี่พี่น้องเงียบอยู่ บรรยากาศมันก็สิแบบเงียบๆเนาะทางทางปรานบุรีทางสามร้อยยอดนี่มันบ่ทันได้คึกคักปานใดเด้พี่น้อง เงียบเงียบเงียบผู้ใดอยากอยู่กับทะเลบรรยากาศเงียบๆมาอยู่นี่เด้อพี่น้องสามร้อยยอด
Okay, I gotta get a picture of this.